สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว มากับพ่อมาพากันเพื่อนสีเขียวอ้อยลอย มือนี้มากินนั่น ข้าวปุ้นเศร้าน้ำครับ ข้าวปุ้นเศร้าน้ำปลาแดก นี่เห็นอัน สาวม้นสดเอาสดเอาแล้วก็คุยพริกแต่ว่าน้องเอนี่จะเฮ็ดสูตรแบบว่าขนมเส้นห่อแล้วก็ลวกผักนะครับแล้วก็ผักสดแล้วก็มีพริกพร้อมนี่ นี่พี่น้อง มีพริก ยั่วๆแล้วว่าน้องเอต้มน้ำปลาแดกมา เออเลิศเลิศเลิศ เห็นแต่สดอัน เอาสดเอา กินวะสัน เบิ่งคลิปสาวมน <coughs> แหดคอ อ่ะ เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง คลิปฟาวอัดเด้อ โอ้ยมันก็ชาร์จชาร์จได้อยู่นี่เนาะเริ่มเริ่มน้องเอชาร์จแบตกันแป๊บนึง ดูอีกแล้ว อืม โอเค ได้เรื่องเขาก็เศร้าไปเลยครับน้องเอตำพริกสดใส่ บรู้วันที่เผ็ดแบบใดเด้อครับ แต่ว่าน้องเอบ่ได้ลวกลวกขนมเส้นอยู่แต่ว่ามันมันเป็นติ้วไหมครับ มาเด้อผู้ใดก็ได้ อันผู้จอบเบิ้งนั่นนะบ่ออกแสดงซื่อนะ กระทักหาไล่เด้อจ้า เบิ้งซื่อ เบิ้งซื่อบ่หืม จอบเบิ้งน่ะนะ โทรหาแน่ อย่าเบิ้งซื่อหลาย อืม เพิ่มความสม เบิ้งซื่อๆบ่แซ่บเด้ อย่าจอบเบิ้งซื่อหลายเอื้อยข่อย เอื้อยฮักเอื้อยแพงข่อย นี่ดอกอัญชันพร้อมพี่น้อง กินดอกอัญชัน มันช่วยอะไรเรื่องอะไรเนี่ยตา ช่วยเรื่องผมดกดำเหรอ
ว่าล่ะ <laughs> มันถู
อืม แซ่บ
อุ้ยหลายอย่างเลยนะดอกอัญชันเนี่ย
อ่ะอ่านสิ
อืม
ออกอัญชันคืออะไรมันมีแบบมีแต่ประโยชน์อย่างเดียว
ดอกอัญชันนี่มันมีมันช่วยให้ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไขมันอุดตันเส้นเลือดแดง
อืม
ดูแลผิวพรรณให้เต่งตึงกระชับลดริ้วรอย
อืม อืมเบื้องหน้าเอเลย
มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได
อืม้ดอกอัญชัน
ขับปัสสาวะ และเป็นยาระบายอ่อนๆ
อืมเลิศเลิศเลิศ
บำรุงสายตาป้องกันอาการตาฝ้าฟาง ช่วยลดน้ำตาลในเลือดเหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน
อืม
เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย
อืม
ช่วยให้ระบบโลหิตไหลเวียนได้ดีขึ้น ช่วยสลาย ลิ่มเลือด
อืม
บำรุงผมให้เงางามดกดำ
อืม
มักเป็นส่วนประกอบของ ยาสระผมหรือบำรุงผมจ้า
อืมมีโทษไหม
ไม่มีจ้า
อืม สรุปแล้วว่าดอกอัญชันก็มีประโยชน์ด้วยพี่น้อง ดอกอัญชันมีประโยชน์มากนะครับกินให้กิน ใครที่เป็นเบาหวาน หรือใครลดไขมันเนี่ยดีมาก กิน ประโยชน์ล้วนๆผักทุกอย่างประโยชน์ล้วนๆครับ กินผักมีวิตามิน เมืองนอกอาจจะหาผัก ได้ยากนะครับแล้วก็แพงสินะครับ อาจจะแนะนำให้ไปปลูก มันก็ยากอีกแล้วเนาะซื้อกินโลดพี่น้อง ให้ได้กินดีกว่าเมืองไทยอีก
อ๋อโทษมันก็คือคนที่เป็นเลือดโลหิตจางนะไม่ควรกิน
อืมห้ามกิน ควรกินเหรอ
ไม่ควรกิน
อืมใครเป็นโรคหิตจางบ่ควรกินนะครับเดี๋ยวอ่านท่าน ครับ เห็นสาวม้วนกินแซ่บแซ่บ ก็เลยลองเฮ็ดดู ส่งกำลังใจไปหาพี่น้องทั้งเมืองนอกเด้อ ให้มีความสุขความสุขสนานเด้อครับ อืม ครับ กินข้าวกินน้ำ ไก่อุดมสมบูรณ์ คิดฮอดน้องเอทุกผู้ทุกคนเด้อ ยาสิไล่ลืมถิ่มมูนมั่งอีสานเก่า ต้อง บ่อยากบอกออกซื้อซื้อเด้อ ผู้ใดจอบเบิ้งน่ะ แสดงตัวตนมาเดี๋ยวนี้ ทักไล่มาหาเดี๋ยวนี้ ท่านว่างแล้วก็ทักไล่มาหาเด้อผู้ใดจอบเบิ้งน่ะ อย่าจอบเบิ้งซื่อๆ อืมเอากันช่าง งามพร้อม แซ่บพร้อมงามพร้อม ข้าวปุ้นฮ้อนเอวข้าวปุ้นจับนะครับไปลวก ลวกแล้วก็ลวกผักครับ จ้า เพียงงา ต้มปลาแดก ต้มน้ำปลาแดก มันจะปลาเค็มเพราะว่าน้องเอ ที่ตำมาเป็นหัวมัน นี่เข้าไปพัก ว่างนะครับมือ ลูกค้าบ้านไหนมา แซ่บพี่น้อง อันเบ้ากับเบ้าเนาะ อันเรื่อง เรื่องที่ว่า บ่เป็นเรื่อง ไปอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเนาะไม่ได้เป็นสุขสำบายเด้ รู้เลย พระเอกเคยไปอยู่มา เพื่อนบ้านห้อง พระเอกเคยอยู่สามเดือนออสเตรเลีย อยู่กับนาย มวนแต่ตอนไปแรกๆถ้าพ่อหนุนไปคิดฮอดบ้าน มันบอกมันคือบ้านเฮาไงพี่น้อง มู่เอกอยู่นั่นแล้วทำอยู่ออสเตรเลียอยู่ซิดนีย์ล่ะ จนเขาได้เป็น ซิติเซนล่ะ อยู่จนสิบกว่าปีล่ะ เก่ง มู่เอกซื้อนก ก็อยู่นั่น เรียนทำการมาตามมหาลัยพุ่นนะครับ มวนกุ๊บไปญี่ปุ่นกับไปพ่อกันอยู่ ไป จ๊ะ ใครอ่ะ
เอาจ้ะ
เห็นผู้ใต้ ยางทาง <laughs> อยู่นั่นนะครับบริสุทธิ์สบายเลย เหตุงาน แต่มันก็อยู่ดีกว่ากินดีกว่าอยู่เมืองไทยนั่นล่ะ มีโอกาสจะไปยามเด้อนก นกอยู่ซิดนีย์นะครับนกซิดนีย์นั่นแหละ เก่ง มูก็เนี่ย อีหายหลอด <laughs> อืมจ้าเพื่อน จ้าเพื่อน รูปหัวรูปหางรูปหู อืม มันผู้ชาย เขาเจ้ารอ อืม หาผู้ผัวฝรั่งให้น้องเอ๋ไป มาติดต่อผัวฝรั่งให้น้องเอ๋แน่ เอาผัวญี่ปุ่นก็ได้ เอาผัวญี่ปุ่นก็ได้เด้อ อืมแซ่บ หนึ่งเบิด เก็บมาหลังบ้านนะครับมันเกิดเอง จะได้เอาไว้ เยี่ยม ไปลองให้เบิ่งเด้อครับแซ่บ น้องเอ๋ไปขายของก่อน พอมาพ่อสมาภาพโคตรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาคิดหอดคิดถึงพี่น้องเสื้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามแต่อย่าลืมกด subscribe น้องเอ๋นำเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับอะไรก็ฮักแพ้น้องเอ๋เด้อครับอะไรบ่ถึงบ่ควรก็ขอโทษขออภัยอะไรที่ ดีก็ขอให้ เอ็นดูแล้วก็ support น้องเอต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจน้องเอนะครับให้กำลังใจทุกผู้ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนนะครับที่อยู่เมืองนอกเมืองไทยเมืองลาวทุกคนที่อยู่ทั่วโลกที่เป็นแฟนคลับน้องเอนะ นะครับผม มื้อนี้ก็มากินซั่วข้าวปุ้นฮ้อนให้เบิ่งแซ่บเลิศ นะครับขอบคุณหลายๆนะครับน้องเอไปแล้วเด้อครับไปเฮ็ดงานกันเด้อครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ